สวัสดีจ้าทุกคน Welcome สู่ Giftie Vlog นะทุกคนก็วันนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ได้ vlog อะไรเพราะมันเป็นวันทำงานเนาะก็ขัดห้องน้ำขัดส้วมทำบ้านตามปกติใช่ไหม แต่วันนี้เป็นวันพิเศษ ก็ vlog ซะหน่อยละกัน วันนี้เป็นวันเกิดดิฉันค่ะ อายุครบ 39 ปีแทนแทนแทนซึ่ง เราทำงานกับน้องเราใช่ไหมน้องแท้ๆที่แบบว่า ออกมาจากรูเดียวกัน เป็นวันเกิดของนางด้วยจ้ะ ใช่ พวกเราเกิดวันเดียวกัน แต่คนละปี ก็เดี๋ยวจะ vlog วันเกิดของสองพี่น้องเรานะ อายุ 39 แล้วว่ะ เฮ้ยปีหน้า 40 คือก็เก็บไปสักหน่อยเนาะ 30 วันเกิดในเลข 3 ปีสุดท้ายนะจ๊ะทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้รีบไปทำงานต่อกัน โอ้ย ปวดเข่ามาก นี่หรือ วัย 39คือดิฉันนั้น ไปสควอตออกกำลังกายทุกคน สควอตกับทำท่า lunge แบบหนักหน่วงไปหน่อย ไปทำตาม แบบ ใน YouTube อะไรเงี้ย ไม่ไหวอ่ะ คือ ตอนนี้เจ็บเข่าข้างซ้ายแบบมากมาก
เฟอร์กัส
วุนวุน go Fergus go follow her Poppy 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 มา มา ใครอะ โอ้เอาใส่ เข้าไป
อร่อยไหม
เค็มน้อยกว่าฮานามิ
จืดอะสิ
ไม่จืด อันนี้อร่อยอยู่
อ่ะมันมีสองรสป่ะ
เอาให้หมากิน กินรสปกติ
แล้วอันนั้นนะ อันนี้คือรสอะไรอันนี้อ๋ออันนี้รสเผ็ด
เออกินรสปกติ
ไม่เอารสเผ็ด
วันเกิดวันนี้ไปกลับบ้านไปกินอะไร
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
เหรอ
อืมเจียที่บ้านแหละ
อายุเท่าไหร่ละ
38
รู้สึกยังไงอายุ38
เฉย
อยากได้อะไร คาเทีย
ๆไม่อยาก
ไม่เอาอ่ะ
ไม่รู้สึกอยากได้เลยเลย
เออ ดี เหมือนกัน
อืม
ฉันก็ไม่อยากได้อะไรเลย
รู้สึกแบบแค่แบบใช้ชีวิตแบบมีความสุขก็พอแล้วอะ
เออ
อืมอยากได้พี่อา
แค่ ได้กิน
อยากได้พี่อา
เซลกัง อันนี้อาหารหมาบ้านเจ๊ยอง
คืออะไรที่อยากได้ที่สุดก็อยากได้พี่อานั่นแหละ
PR ใช่ไหม
น่าอยากได้
อันไหน
นี่ไงที่เขาไปทำไอ้พวกไอ้นั่นไง
อ๋อ ไอ้นี่ไง ทีรามิสุเหรอ
ใช่เขาทำเองไงอันนี้ไง ก็คือ
ช็อกโกแลตคริสต์มาส อันนี้น่ากินมาก แพงด้วย
อืม
9 ดอลมีไม่กี่ชิ้นหรอก
แล้วมันเป็นยี่ห้อแพงนี่ไง
เออ
ยี่ห้อ
โกดิว่าไง
อืม
ช็อกโกแลตปั่นเขาเข้มข้น อันนี้ก็น่ากินว่ะ เนสเล่เพิ่งเคยเห็น
จะหวาน
salted
อืม
caramel อันนี้รสอะไรอ่ะ อันนี้รส
หวาน
ถั่ว
หวานเจี๊ยบเลย
เออโหคิทแคทก็น่ารัก น่าซื้อไง
อืม
นึกออกไหม
นี่ไม่เปิดเป็นวันๆนี่ไง
เออ ทำเหมือนอีสีม่วงไง
อืมอันนี้
Christmas is coming ค่ะเพื่อนๆ
อันนี้คืออะไรอันใหม่อ่ะ
เออ ก็เนี่ยดูน่ากินอยู่นะ แต่ว่ามันก็เหมือนกันแหละเออ
โอ้หวานดิ
หวาน
มันเป็นสีขาว
อันนี้เป็นบ้านคิทแคทจ้า
อืม
ถ้าเราทำลายบ้านแล้วจะเป็นยังไง
เขาบอกห้ามทำห้ามกินก่อนคริสต์มาสอ่ะ
ไม่งั้น
เออเด็ก
ซานต้าจะไม่มา
เออเด็กบอกว่าห้ามกินฉันเคยแบบทำ
ที่พ่อแม่เอาไว้หลอกเด็กอะ
เออฉันทำเป็นแบบจะกินอะเด็กไม่มอง
เป็นไงฮานามิเกาหลี
มันพองๆนะ มันก็ เค็มๆเหมือนเค็มเกลือ มันไม่ได้แบบ
จะไม่ใช่แบบฮานามิใช่ไหม
มันไม่นัว
แต่ว่าฮานามิมันแข็งนะ
อืมทานนี้อร่อยกว่า
แต่ฉันกินฮานามิมาก ฉันก็ว่ามันก็เค็มมากเลยนะ แล้วมันก็แข็ง
อืมไม่เท่าไหร่หรอกอร่อยอยู่
ทุกคนสวยไหม ไปเจอของเล่นเด็กว่ะ <laughs> เท่นะ ในปีนี้ที่เราได้อายุ 39 แล้ว และสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากชีวิตจนถึงตอนนี้ และอยากเอามาแบ่งปันทุกคนก็คือ 1. ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง เราควบคุมใครไม่ได้เลยจริงๆ ไม่มีใครเป็นอย่างที่ใจเราต้องการได้ทั้งหมด บางครั้งก็แค่ปล่อยให้เขาเป็นในแบบที่เขาอยากเป็น และเราก็จะรู้สึกแบบสบายใจมากขึ้น 2. ความสำเร็จไม่ได้มาเร็วขนาดนั้น Success takes time ทุกคน แต่ระหว่างทางของการทำตามความฝันนะ อย่าลืมมีความสุขกับทุกขั้นตอน เพราะถ้าเรารอแต่วันที่เราแบบสำเร็จเราอาจจะพลาดความสุขของวันนี้ไปทั้งหมดเลย 3. มีความสุขกับเรื่องเล็กๆในแต่ละวัน กาแฟตอนเช้า พระอาทิตย์ขึ้น หรือว่าเดินเงียบๆ หรือว่ารอยยิ้มจากผู้คนข้างๆที่เราไม่รู้จัก สิ่งเล็กๆพวกนี้ทำให้เราแบบมองโลกในแง่บวกขึ้น และเราจะโฟกัสกับเรื่องแย่ๆ โฟกัสกับความทุกข์กับปัญหาเนี่ยน้อยลง ข้อ 4 ตั้งใจใช้ชีวิต จริงๆนะ ผ่านมาจนถึง 39 ปีเนี่ย เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ตั้งใจใช้ชีวิตมา ตั้งแต่แรกนึกออกไหมมีหลายอย่างที่ถ้าย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ก็อยากกลับไป แต่มันย้อนไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากบอกยิ่งโดยเฉพาะคนที่แบบอายุยังน้อยอยู่นะ ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีต้องดูแลตัวเองทั้งสุขภาพ กาย สุขภาพใจ สุขภาพจิต การเงิน บางอย่างเราก็อย่าทำตามใจตัวเองมากเกินไปเนาะ เพราะทุกอย่างในชีวิตเนี่ยมันมีราคาของมันเสมอนะ 39 แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากเป็นใครอีกแล้ว อยากใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความสุขกับสิ่งเล็กๆทุกวัน แล้วก็พยายามทำตามเป้าหมายของเราไป ตามล่าความสำเร็จนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับที่ว่าถ้ามันไม่สำเร็จในตอนนี้ หรือว่าถ้าไปสำเร็จตอนที่อายุสัก 50-60 แล้วฉันจะเป็นทุกข์ ก็คงไม่ใช่ ก็คงพยายามใช้ชีวิตให้ดีไปเรื่อยๆ เจอปัญหา มองที่ปัญหา แก้ไขที่ปัญหา ลดความคาดหวังกับคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นแบบใครทั้งนั้นอะไรเงี้ย อย่าไปคาดหวังอะไรจากใครมาก รักตัวเอง ดูแลสุขภาพ แบบค่อยๆใช้ชีวิตไป แล้วก็ ทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขทำ YouTube ทำ TikTok ทำคอนเทนต์ต่อไป ซึ่งก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่สนับสนุนสาวไทยในต่างแดนคนนี้นะคะ ให้ได้ทำช่องมาได้ขนาดนี้เนาะรวมๆมาก็เป็นหลักปีแล้วนะทุกคนยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันเกิดเรานี้เราก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเช่นกันนะคะ Go to your bed. No, go to your bed. Bye. Not here, your bed. <sighs> Go your bed. Come on, bear. I have to work. Really? Are you sure? Hmm? Go to your bed. Go to your bed. Go. เร็ว และนี่คือสิ่งที่จะกินวันนี้ตอนเย็นวันเกิดหม่าล่านั่นเอง แล้วก็ไปเอาไก่ที่ซื้อมาจาก Woolworths มาเวฟแล้วเพิ่มกินเพิ่มเพราะว่าโปรตีนจะได้ถึงนะจ๊ะ กับข้าวหนึ่ง แล้วก็ iPad ที่จะอยู่เป็นเพื่อนกันวันนี้ เนื่องจากว่า สามีทำงาน จะยองทำงานนั่นเองนะทุกคนก็เลิก5 ทุ่มนู่นแหละก็ พรุ่งนี้ค่อยไปหาอะไรอร่อยๆกินด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ ไม่มายทุกคน ก็อาจจะไม่ได้มีเค้กวันเกิดเอ่ยใดเมื่อกี้ตอนที่กำลังกลับบ้านใช่ไหมอยู่บนสถานีรถไฟน้องก็ วิดีโอคอลมาเพื่อที่จะให้ร่วม เขาเรียกว่าอะไร นางได้เค้กวันเกิดจากแฟนแหละ แล้วเขาก็กำลังจะแบบ happy birthday เป่าเค้กใดๆนางก็โทรมา happy birthday ให้ฉันด้วยแบบกับเค้กก้อนนี้ <laughs> ก็ถือว่าได้กินเค้กแล้วนะคะ ซึ่ง diet อยู่ไง ก็ อาจจะต้องไม่มีเค้กแต่ กินอย่างอื่น <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูกันว่าจะได้กินนมหวานหรือเปล่าอาจจะไม่ได้กินหรือว่าอาจจะกินขนมหวานที่ร้านชาบู เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะกินชาบู A5 กันอีกครั้งนะคะ ฉลองวันเกิดสามีบอกว่าไปกิน A5 กันเนาะกินอะไรดีๆ นางอยากกินเองแหละ ก็เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ <laughs> อยู่เงาเงากับ หม่าล่า ไก่ ข้าว iPad หาอะไรดู สำหรับ เพื่อนๆที่กำลังจะอวยพรข้างใต้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย ใครมีคำแนะนำกับวัยที่จะเข้า 40 ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนใครที่ยังเด็กยังอ้ออยู่ก็ enjoy กับชีวิตนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะ ก็ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยปล่อยวาง แล้วความสุขมันจะมาง่ายขึ้น <laughs> อย่างวันนี้ถ้าดิฉันจะต้องนั่งแบบว่า แฟนไม่แฟนแล้วสามี อะไรอย่างเงี้ยไม่ พาไปฉลองไม่มีของขวัญไม่มีของขวัญใดๆทุกคนกลับมาห้องสภาพ มีแต่ผ้ารอฉันพับอยู่ พัดลม คือ ไม่มี <laughs> ไม่มีของขวัญ ก็ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คาดหวังกับอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยใช่ปะโดยการที่เรารู้ว่าคนที่เราอยู่ด้วยเป็นคนที่ เขาไม่มีอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะต้องเซ็งนะเพราะฉะนั้นก็ ปรับไป ปรับไปคำแนะนำของคน 39 วันนี้นะคะ ปรับไป ชีวิต joy ๆ ทุกคนวันเกิดพรุ่งนี้ก็ไม่ใช่วันเกิดแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันอื่นแล้วโอ้ กินข้าวกันนะคะทุกคนข้าวน่ากินมาก คือแบบ หอม ดูสิ Happy birthday Bye bye.